สักครู่ถ้าถ้าข้อมูลการข่าวของท่านจุมพลจริงว่าเขาเสียหายค่อนข้างมากตัวเลขอาจจะถึง สองพัน เนี่ยนะ แล้วทำไมเขายังดื้ออยู่ทำไมยังมีการละเมิดข้อตกลง หยุดยิงอยู่ครับ
ครับผมวิเคราะห์ได้สองเรื่องหนึ่งครับอันดับแรกเนี่ยเขาต้องการประกาศเรื่องนี้ว่าเราเป็นรังแกเขา นะไอ้ความเสียหายเนี่ยต้องยอมรับผมพูดแต่ต้นแล้วว่าค่าชีวิต สำหรับผมนะครับผมพูดตรงๆอาจจะแรงไปนิดนึงคือค่าของคนไทยทหารไทยพลเรือนไทยเนี่ยมีความสำคัญนี่เป็นเหตุหนึ่งที่เราหยุดยิง เราเราจำเป็นนะแต่ขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้คิดอย่างเรา สังเกตว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไรต้องการสร้างให้เห็นภาพว่าเรารังแกเพื่ออะไรเพื่อจะรักษาหนึ่ง ความพูดง่ายกับชาตินิยมของเขาให้คนเนี่ยกลับมาสนับสนุนเขาในการดำเนินการเรื่องนี้ถามว่าทำไมไม่ทำกับลาวไม่ทำกับเวียดนามซึ่งก็เคยลักษณะเดียวกันมันไม่ได้เพราะว่ามีประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างสม ถ้าไปดูสนใจเรื่องของการเรียนประวัติศาสตร์ของคนกัมพูชามีหลายท่านมาพูดแล้วเขาสอนกันว่าเสียมเป็นยังไงอย่างงู้นยังไงมันสร้างความเครียดแค้นตั้งแต่เด็กจะเห็นภาพว่ามีการเอาธงชาติธงนี้ถามว่าเราเคยทำแบบนี้กับกัมพูชาไม่มีแต่ที่โจทย์ทั้งนั้นเป็นความการความเกลียดชังมันโจทย์ต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่าเป็นการแสดงเพื่อรักษาอำนาจของผู้นำ เท่านั้นเอง
โดยไม่สนใจว่าจะเสียทหาร
ถูกต้อง
ไป กี่นายอย่างไรก็ตาม
ถึงบอกว่าโจทย์พวกนี้ไม่ได้โจทย์ครั้งนี้ครั้งแรกนะฮะในการรบครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ต่างกันตัวเลขที่บอกเนี่ยมันอาจจะเป็นลึกขนาดไหนเนี่ยหลายลึก แต่เห็นได้ว่าตัวเลขนะจนป่านนี้ตอนที่รบสี่ฝ่ายเขมรสี่ฝ่ายจะเห็นว่าตัวเลขขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกแล้วสองล้านกว่าสามบางคนก็บอกว่าล้านทั้งหมดเนี่ยมันคือตัวเลขที่ไม่ชัดเจน แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยวิธีคิดของผู้นำหรือผู้บริหารกัมพูชาในแต่ละยุคสมัยต่างจากที่เราคิดเราคุณค่าของคนเรามีคุณ
คือ ของเราไม่ไม่อยากจะเสียแม้แต่คนเดียวเลยก็ตามเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นถ้ายังยิงกันต่อมันมีโอกาสที่จะพลาดได้ทหารมีโอกาสจะโดนพลเรือนมีแม้ว่าฝ่ายเขาจะเสียหายหนักกว่าก็ตามฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นการไปยอมหรือว่าเสียเปรียบอะไรที่เราหยุดยิง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ สำ สำหรับผมไม่ใช่เลยและที่ที่ห่วงใยผมว่าในผู้อำนาจตัดสินใจแม้กระทั่งตัวผมที่เคยคุยน้องๆสิ่งที่เราห่วงที่สุดคือประชาชนที่เขายิงสเปะสปะไปดูบ้านช่องเลยถ้าคุณไม่อยู่ในพื้นที่จะเห็นไปดูที่สุรินทร์สิไปดูที่โดนอยู่ตอนนี้นะเข้าบ้านเขาทั้งหลังอย่างเงี้ยนะครับถามว่า อะไรขึ้นชีวิตของเขาถูกไหมฮะผมถึงบอกที่เราหยุดเนี่ยมันด้วยเหตุผลอะไรอย่างคุณค่าของคนของเราเนี่ยมันมีคุณค่าไม่เฉพาะทหารอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสเปะสปะของเขาเนี่ยมันทำอันตรายกับคนของเราซึ่งเรามีคุณค่ามากพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานหมดเลยนะครับทั้งขาเทียมทั้งดูแลศพทุกศพเลยนะครับ
แต่ของเขาไม่รู้ดูแลยังไง เท่ากับเราหรือเปล่าการการให้คุณค่า
เราไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์ในชีวิตแต่ว่าผมชี้เทียบให้เห็นเฉยๆผมถึงบอกนี่สิ่งที่จอถามเนี่ยผมถึงบอกเน้นเรื่องนี้ว่าคุณค่าของเราเนี่ยมันมีคุณค่าที่เราจำเป็นต้องหยุดนั้นอย่าไปอย่าไปเอาเวทีเจรจาที่เกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าเราจะต่อรองเขายังไงด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงยังไงแล้วแสดงให้เวทีโลกเห็นยังไงไอ้สำคัญกว่า
ในชีวิต ครับ